โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับ Tamone Gamer อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับตัวละครที่ ใครๆหลายๆคนนะครับได้มาแล้วบอกว่าโอ้ไม่อยากได้เลยนะครับ ได้มาทำไมตัวนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ จะทำให้ท่านเปลี่ยนการตัดสินใจหรือเปล่านะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ผมแนะนำนะครับตัวนี้เป็นการ เริ่มเกมนะครับได้ดีนะครับ
我要向家族证明，我才是最好的继承人。
เป็นการ เปิดเกมที่ดีครับในช่วงต้นเกมจนถึง เลเวล 30 40 ก็ยังใช้ได้นะครับ ผ่านด่านได้ดีมากนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับสำหรับสายเติมก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ ใส่วงแหวนแค่ ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็สามารถผ่านด่านได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้อัดจาก YouTube นะครับ เป็นการ live stream สดนะครับเมื่อวานนี้ ก็หวังว่าทุกท่านจะ เอาไปตัดสินใจนะครับ ว่าได้มาแล้วควรทิ้งหรือเปล่าทำไมผ่านด่านยากจัง ลองเอาตัวนี้ไปช่วยผ่านดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าถูกใจ นะครับ Subscribe กันสักนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับผม ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เอามาลองดูนะ การผ่านด่านของเขา ปึ๊บ
风卷雨来，
ตูม
万古魂灵域。
เป็นยังไง เป็นยังไง
哎，你已经输了。
ร้อย เสร็จเรา
你会是很好的养料。
在利爪中碎裂吧！
เธอเดียวเขาจะฟื้นแล้ว
接受圣洁的洗礼。
为凋零的花瓣
เรียบร้อยครับผ่าน
陪葬吧。
เป็นไง ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะ เยี่ยมยอดขนาดนี้ โอเคนะครับ เป็นไงครับ ก็ดูคลิปจบแล้วก็ฝาก กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ